สวัสดีครับ กลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูรถสวยๆนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็น Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ เจ พี นะครับประกอบจากญี่ปุ่นนะครับอะไหล่แท้ๆจากญี่ปุ่น Import มาเลยนะครับสำหรับนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นสีเทาดำนะครับแข็งแรงทนทานน่าใช้นะครับและคันนี้ได้เป็นหลังคาแบบซันรูฟด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมพาไปดูนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับกระจังหน้าจะแบบเป็นโครเมียมนะครับสวยงามนะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับดีไซน์สวยหรูมากสำหรับ Accord คันนี้รุ่นนี้น่าใช้นะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับได้เป็น multi นะครับ reflector นะครับดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวที่อยู่ที่ด้านในด้วยนะครับตกแต่งสวยงามนะครับและด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างคันนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับล้อนะครับได้เป็นล้ออัลลอยแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับตัวล้อถือว่าสวยมากนะครับไม่มีรอยเบียดเลยนะครับเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวยางนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ เก้า นะครับใหม่ๆนะครับดอกยางยังนิ่มๆนะครับน่าใช้งานนะครับยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับสำหรับคันนี้เนาะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบปรับพับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับดีไซน์สวยหรูนะครับและก็คันนี้นะครับก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นที่รอบคันนะครับติดฟิล์มแล้วรอบคันเลยนะครับสีดำนะครับขนาดประมาณ แปดสิบ นะครับถือว่ามืดนะครับกันแสงแดดได้ดีนะครับในประเทศไทยเรานะครับแดดค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มือจับนะครับได้เป็นโครเมียมนะครับดีไซน์สวยหรูสวยงามนะครับแข็งแรงทนทานน่าใช้นะครับตัวรถคันนี้ก็เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับดูรอบๆตัวรถเลยนะครับ ใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับคันนี้จอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับก็คันนี้สวยมากนะครับผมแนะนำเลยนะครับในส่วนของไฟหลังนะครับชุดโคมไฟหลังนะครับสวยงามนะครับดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับอ่าดีไซน์สวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับและตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามของรถคันนี้เองนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับคันนี้ก็ติดรถมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ทางตากล้องเรานะครับพาดูรอบๆนะครับด้านหลังก็ติดไล่ฝ้าแล้วนะครับแล้วมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นะ โอเค เดี๋ยวผมพาดู ห้องเก็บของคันนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของคันนี้นะครับ ก็กว้างนะครับ กว้างขวางมากนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับสามารถเปิดได้นะครับ จากเบาะของ ในห้องของผู้โดยสารนะครับ มีถาดพลาสติกนะครับยี่ห้อ Accord นะครับ แท้ๆนะครับ ติดมากับตัวรถแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ วางไว้สวยหรูนะครับ ยางอะไหล่นะครับ เป็นยางมิชลินเดิมแท้นะครับ ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้ เนาะรถสวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครพลาดนะครับ เสียใจแน่นอน นะครับ มาดูด้านนอกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถคันนี้กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค รถคันนี้นะครับ ดีไซน์ของเขานะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดสีเบจนะครับ สวยงามและก็หรูหรานะครับ เหมาะกับอ่าเหมาะกับผู้บริหารนะครับ หรือสไตล์ผู้บริหารใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของแผงประตูกันก่อนเลยนะครับ แผงประตูนะครับจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกปรับออโต้นะครับ ขึ้นลงนะครับ และมีกระจกปรับไฟฟ้าอยู่ที่ด้านแผงประตูด้วยนะครับ มีลำโพงให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นสี two-tone นะครับดำตัดเบจนะครับ ในส่วนของด้านใน นะครับ ด้านในสวยหรูนะครับ ดูหรูหรานะครับ คันนี้นะครับกุญแจจะยังเป็นดอกแบบนี้อยู่ นะครับ อ่าผมสตาร์ทรถให้ดู โอเค ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็น multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับจะเป็นระบบ cruise control นะครับ ล็อกความเร็วให้ ถือว่าคันนี้ฟังก์ชันค่อนข้างเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Airbag นะครับ คันนี้มีถึง แปด ลูกเลยทีเดียวนะครับ ปลอดภัยนะครับ แน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ขับไปไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ปลอดภัยทั้งคนขับนะครับ หรือว่าคนซ้อนนะครับ ไมล์นะครับ ตัวเรือนไมล์คันนี้นะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ อ่าสามารถเช็คได้จากโรงงานนะครับ ไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า โลนะครับอ่าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ รถน่าใช้งานมากเนาะในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ วิทยุ ซี ดี ต่างๆนะครับ ตัวตัวเครื่องเล่นนะครับ นี่สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ถึง หก แผ่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับสามารถอ่าตัวแอร์นะครับเป็นออโต้นะครับเป็นออโต้นะครับ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน นะครับ ในส่วนของเบาะหนังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยงามใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะใหม่ๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่มีรอยยับนะครับ หรือรอยแตกเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่ทันสมัยขนาดนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันเต็มครบจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ห้องผู้โดยสารห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เบาะใหม่นะครับ น่าใช้งานนะครับ ไม่มีรอยยับรอยแตกนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ มีแอร์นะครับ มีแอร์ที่ด้านหลังด้วยนะครับสองจุดนะครับ นั่งหลังก็ไม่ร้อนแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนาะ มีช่องเก็บของให้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่พักแขนนะครับ สามารถวางแก้วได้ถึง สอง แก้วนะครับ แล้วก็สามารถเปิดหยิบของด้านในได้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ กับราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าได้ Honda Accord นะครับ สวยๆนะครับ ประกอบจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Import กันมาเลยเนาะ ก็สวยมากนะครับ ในราคาที่เบาๆนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ หรือใครจะมายกสดก็ได้เลยเนาะ ตัวเครื่องนะครับเป็นเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ เครื่องอ่ายังสวยงามอยู่นะครับ นิ่งเงียบนะครับ สะอาดนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ ไม่มีงอแง สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ตอนนี้นี่เราเปิดอ่าเปิดรถอยู่นะครับ เราสตาร์ทรถไว้อยู่นะครับ สังเกตฟังจากเสียงเครื่องได้ว่านิ่มนะครับ แล้วก็อ่าไม่ไม่ไม่อ่าขยับแรงนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ พร้อมใช้งานจริงๆนะ ตัวฝากระโปรงนะครับ เบ้าเป็นเบ้าโช้คสองฝั่งนะครับ เป็นเบ้าโช้คสองฝั่งแล้วนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานหมดนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ เรารับประกันได้เลยครับว่ารถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ คัดเข้ามาแล้วทุกคันเป็นเกรด เอ แน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ น้ำท่วมนะครับ เล่มชำรุดสูญหายนะครับ รถเดิมแท้นะครับ ไม่ตัด ต่อแต่งสีทำเครื่องแน่นอนเรารับประกัน นะครับ ถ้าใครอยากมาเห็นรถตัวจริงคันนี้นะครับ คันนี้จอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ กรุงเทพมินบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ หรือสาขา สอง ของเรานะครับ ตั้งอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทางแอดมินนะครับ หรือทางเซลล์ติดต่อกลับไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ